สงฆ์นี่ถือว่าเป็นสิริมงคล ทีนี้เจ้าภาพที่สอง ได้หล่อพระมหาโมคคัลลานะ พระพุทธเจ้านี่ทรงยกย่องพระมหาโมคคัลลานะนี่ว่าเป็นผู้ที่มีฤทธานุภาพมากสารีบุตรสุดยอดปัญญาโมคคัลลาฤทธานุภาพ ล้นเหลือเลืองลาภพระศรีวลี ไหลโลกโชคดีพระภากุละ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพในการหล่อพระมหาโมคคัลลานะ ก็ได้แก่คุณโยม อัญชนาศรีทรงผล ได้เป็นเจ้าภาพหล่อพระมหาโมคคัลลานะพร้อมด้วยคณะ นี่ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพหล่อพระมหาโมคคัลลานะนี้คุณโยมเกิดในชาติใด ถ้าเราตั้ง แรงอธิษฐานจิตในการหล่อนำแผ่นทองอธิษฐานว่าเกิดในชาติใด ขอให้ตัวเองนี่มีชื่อเสียงฤทธานุภาพมากเหมือนพระมหาโมคคัลลานะเถระ นี่คือพระพุทธเจ้าท่านทรงยกย่อง ต่อไปพระสารีบุตร สารีบุตรนี้พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีปัญญามาก เหมือนเข็มที่มีความแหลมถ้าที่นำไปทิ้งลงในมหาสมุทรไม่สามารถที่จะมองเห็นเข็มนั้นได้ เปรียบเสมือนว่าผู้ใดได้ หล่อเป็นเจ้าภาพหล่อพระสารีบุตรเกิดในชาติใดๆก็จะเป็นผู้มีปัญญามากเลิศล้นห้าศาสตร์เหมือนพระอานนทเถระ ที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นผู้เลิศในทางอุปถากและก็มีเป็นผู้เลิศในทาง เลิศล้นห้าศาสตร์ก็คือรู้มากนั่นเอง จะเห็นได้ว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ที่บันทึกไว้ในพระสุตตันตปิฎกพระวินัยปิฎกและก็พระอภิธรรมปิฎก ล้วนแต่เป็นพระอานนทเถระ เวลาพระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมโปรดใครไม่ว่านางกินจมานวิการนางวิสาขานางสิริมา ก็จะมานำเล่าบอกให้กับพระอานนทเถระเพื่อจดบันทึกลงในใบลาน นี่แหละผู้ที่เป็นเจ้าภาพหล่อพระสารีบุตรจงตั้งอธิษฐานจิตว่าเกิดในชาติใดๆถ้าไม่มาพบมาเกิดอีกขอให้เป็นผู้ที่มีปัญญามากเหมือนพระสารีบุตรก็ทรงอธิษฐานแล้วก็นำแผ่นทองลงในเบ้าหล่อหลอมวันนี้แล้วก็อนุโมทนาสาธุไปพร้อมกันนี่เกิดเป็นมหามงคล นี่แล้วท่านจึงบอกว่าการได้หล่อพระพุทธปฏิมานี่เป็นโอกาสดีและก็นาทีทองเพราะฉะนั้นเจ้าภาพที่หล่อพระสารีบุตรนี่ถือว่ามี ปัญญามากต่อไปท่านเจ้าภาพที่สี่ประกอบไปด้วยพันตำรวจโทอัมพล คุณมาโนด คุณมนูนแสงหลอดคุณนง ลักษณ์ ถ้าชื่อผิดมาแจ้งบอกอาตมาด้วย คุณนงนุชคุณพิชัยคุณพงรัตน์คุณราเศษคุณสรัญญาพัฒน์คุณเด็กชาย อัธวิน คุณชัญญาพร้อมด้วยคณะสภ.กระทุ่มแบนและก็สภ.บ้านแพ้ว หล่อพระศรีวลี พระศรีวลีนี้ ขึ้นชื่อว่าพระศรีวลี ต่างมีความโชคดี ในโชคลาภ ในครั้งสมัยพุทธกาลนี่มีชุมชนหมู่หนึ่งตลอดถึงพระสงฆ์ไปอยู่จำพรรษา ปรากฏว่าในหมู่บ้านนั้นมีแต่ความแห้งแล้งไม่มีของเขียวอยู่เลย ทีนี้ก็กลับมาหาพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก็เลยบอกว่า ให้ส่งพระศรีวลีพร้อมด้วยพระเถระผู้มีความศรัทธาในพระศรีวลีไปด้วย เพราะพระศรีวลีนี้เป็นผู้ที่มีความเล่าลือที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นผู้มี ความโชคลาภ สารีบุตรสุดยอดปัญญาโมคคัลลาฤทธานุภาพล้นเหลือเลืองลาภพระศรีวลี คำว่าล้นเหลือเลืองลาภพระศรีวลีนี้ไม่มีอันใดขาดมีแต่สิ่งที่เป็นมหามงคลข้าวปลาอาหารตลอดถึงข้าวของต่างๆก็จะมีอันอุดมสมบูรณ์นี่เจ้าภาพที่สี่ได้หล่อพระศรีวลี พระประคุตเจ้าภาพที่ห้าก็ไปกอบไปด้วยท่านพระอาจารย์หรันพงศ์พร้อมครอบครัว คุณศรีสันคุณอำนาจศรีสมบัติพร้อมครอบครัว ได้เป็นเจ้าภาพหล่อองค์ประคุต องค์ประคุตนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกันในทางพระพุทธศาสนา เชื่อว่าได้ไปอัญเชิญมาจากแม่น้ำเหมือนที่12คลอง14เวลาถึงประเพณีบุญสงกรานต์ เราก็จะไปนำ แห่ขบวนถ้าเป็นภาคอีสานเขาเรียกว่าไปแห่องค์ประคุตมา เมื่อนำองค์ประคุตมาตั้งขอพรประการใดก็จะมีความสำเร็จนี่คือความเชื่อของคนโบราณตั้งแต่ครั้งโบราณกาลมา อานิสงส์ย่อมมากนี่คือเจ้าภาพที่ห้า เจ้าภาพที่หกก็ประกอบไปด้วยคุณต่อศักดิ์คุณศรีวิชัย คุณจิตสตินศรีวิชัยคุณทัศนีวันศรีวิชัย คุณประทุมคุณนภาพร คุณสุพิษถ้าได้ยินชื่อแล้วก็เจริญพรท่านเจ้าภาพมานั่งที่ป้ายสีฟ้าของตัวเองที่ติดตั้งเอาไว้ตลอดถึงพระเถรานุเถระทุกรูปด้วย ทางท่านพราหมณ์ถ้าพร้อมก็แจ้งบอกอาตมาได้เพราะว่าตอนนี้ไม่มีนาฬิกา